โอ้ยได้นี่
เฮ้ย
มี
มา
ซาดาโกะซาดาโกะเอ้ยไม่ใช่ซาดาโกะใครวะ
ไม้เยอะ อะไร
อะไร
มันมีทีวีอ่ะ
อะไร อะไรตื่นตูม
ก็ซาดาโกไง
ด่านมันเป็นด่าน
อ๋อโอเคตกใจหมด
ถ้ามีทีวีก็ซาดาโกแต่ถ้าเป็นทีวีอันนั้นของดาน
กระต่าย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 
โหแล้วร้องเลยร้อง
ไม่ใช่
กระต่าย
ใช่เหรอ
กระต่าย
สัส
ใช่ดี กระต่ายใช่เหรอ
แล้วเป็นกู
ไอ้เหี้ย
คนซวยคือกู
มันง้างใส่ มันง้างกระซัดเลยไอ้เหี้ย ตัวเราเกือบหัวโยกเลยไอ้เหี้ย
เรื่อง
แล้วทำไมเป็นกูอ่ะ
ใคร ตามเลย
กูมีดีทุกแล้วทำไมเป็นกูอ่ะ
จะดีเหรอ
ไม่มี perk อะไรทั้งนั้น
คนซวยคือกู
โชคดีแสดงไปแล้วเออปั้น ไม่เชื่อกูไอ้โดนเลยแสดง ไม่เชื่อนะ
กูพับเลย กูพับเลยไม่มีอีโก้ ด่านนี้ไม้เยอะด้วย <laughs> อะไรคนอื่นนี่เดี๋ยวกูลากหาคนอื่น ไอ้ค
เฮ้ย ไอ้มันเอากูไอ้เหี้ย
นซวย เรียบร้อย
ตัวเรา กูโดนเล่นเลย
เดิน ที่ขีดขีดนี่คืออะไร
เรียบร้อย
อะไรอ๋อ
อ๋อ
เดินใช้อันนี้
เฟืองแดงเฟืองแดง
เปลืองเลย
ไปไหนไปด้วย
มาดิมาดิ
เรียบร้อย
ไปไงอ่ะ
เดี๋ยวกูช่วยเออซีโร่แบบ
เราต้องไปทาง
ก็กด
ถูกต้องแล้ว กูจะได้ใช้ดินฮุกไอ้เหี้ย
ขึ้นไปข้างบนแล้วไปเอาหมอกบอโลดิ
ไอ้มันมีขวานแต่แล้วขวานแล้วตาบอดไอ้เหี้ย
หมอกบอโลอ่ะ เออ
ทำอะไรได้
สเต็ปหมอกบาโล
ก็เอาไปปาแค่นั้นแหละ
สเต็ปสโมกิ้ง มันคือระเบิดควันอะ
อ๋อแล้ว อ๋อ แล้วออกทางไหนได้บ้างอ๋อ
มันมีขวานตาบอดนะใช่ไหม
อ่าขวานบอด
ออกทางไหนก็ออกทางนั่นอ่ะ
วิ่งสวยมาเลย ฮิวเลยเพราะมันอยู่ในบูน
แล้วเราจะปาควันใส่
คลิกขวาไง
ก็กด
ไม่ไม่มีให้คลิกเลยอ่ะ
เออ
พี่นายตัวสวย
ได้เอา
เอา
สวยอยู่แล้วผมอะ
กูหยิบไปแล้วนะกูไม่ได้โม้นะ
หยิบไปมันก็จะอยู่ในมือไง มันจะเป็นอันเหมือนเป็นก้อนๆน่ะ
ไม่มีไม่มีอ่ะ
มัน
ไม่มีเลยในมือ
ไอ้มันวางไม่ได้
ไม่มันต้องไป
มันวางไม่ได้นะใครโยนสมุด
มันต้องไปแตะแตะเสร็จแล้วก็หยิบมาอีกรอบนะกดสองรอบนะ
อ๋อเหรอ
เออ
ได้หยิบไปแล้ว
เออ แต่ไม่เจอจะล้มแล้วไม้กูเล่นไปแล้วด้วย sorry
ต้ม นั่นแหละครับ
โอ้โห ถ้ามีไฟฉายคือเรียบร้อยอ่ะ คือจุกอ่ะ
โอ้เครื่องกูไปหมดเลย พี่ชายปั่นเครื่องเร็ว พี่ชาย
อยู่ในวอยอยู่ Unlimited วอยอ่ะ
<laughs> พี่ชายทำอะไรในโวย
เรียบร้อย
พี่ชายทำอะไรในโวย
เครื่องไม่เจอ
เอากู
เอา
เอากู
พี่ชายท
ออกมาแล้วแต่เครื่องอยู่ไหนใครอ่ะ เอาเลย
อยู่กู
ใครอ่ะ
เกาเกาเกา
ไอ้เหี้ยขึ้นมาตายอยู่นั่นแหละ
อยู่กู
ยังยังยัง
เอ้า
อยู่กู
โอ้ฮิวปลอมฮิวเค้ก
ใช่ใช่ใช่ฮิวปลอมฮิวปลอม
ระวังมันขึ้นไปด้วยทำอะไรกันอะ
ำขึ้นมาวัยรุ่นทำไร
เจอเครื่องแล้วโน
<laughs> เอ้ย ใครฮิวให้หน่อยได้ไหมกูมีเทเลือดอะเลยต้องฮิวไว้อะ
bro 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 ไปเอา
ได้บัตรไหนวะ
อยู่ไหนอะ
กู
กำลังวิ่งเข้าบูนอะ
ไม่
ปั่นอยู่หน้าประตู
ไม่
อ้าว มีคนลงมาไงคราวนี้
ไล่กูไล่กู กูลากเลยกูเล่นไม่เป็นกูลากเลย
กูปั่นตรงนี้ เดี๋ยวให้มันเห็นดูไม่เอาว่ะ เดี๋ยวถ้าล้มในวงนะเดี๋ยวมันน่าจะเอากูต่อ
โอ้ย
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ โอ้โหมัน
โอ้โอ้
โอ้โหถ้ากูมีไฟฉายนะกูบอกเลย ใส่ไฟฉายดีกว่ากูว่านะ ถ้าจะอุ้มกันแบบเนี้ย กูใส่ไฟฉายคือแบบโดนกูบอกแค่นี้เลย ไปเดินโดนเข้าไปที่หัว
โอ
อ้าวเอ้ยแป้ลกๆแล้วแบบเนี้ย
โล่งมาก
เอ้ยเดี๋ยวดีดึกไม่ได้นะ ฮิวก่อนฮิวก่อนเข้าวงมา เดี๋ยวฮิวให้ก่อน ฮิวให้ก่อน
แน็กกูต้องฮิวให้มึงไหม
เดี๋ยวกูช่วยพี่เจนให้
แน็ก
ไอ้ไม่รู้ไม่รู้
ดึงเลยดึงแบบไม่มีอีโก้
ตรงนี้มีเครื่องหนึ่งปั่นได้
ได้
ด่านเนี้ยดูเครื่องง่ายๆ ถ้ามันมีกำแพงอ่ะ มีกำแพงกั้นแสดงว่ามีเครื่อง เนี่ยถ้ามันมีกำแพงเหล็กแบบเนี้ย เครื่องมันจะอยู่สักฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง
อ๋อถ้าปั่นเสร็จมันจะเปิด
ใช่แล้วปั่นเสร็จมันจะเปิด
กูเนียนมาก
ขวานใหญ่เลย
ขวานหมดแล้วหรือเปล่า
ไม่หมดไม่หมด
เจอจะแตกแล้วแบบไม่ฮิว เฟสสองแล้วด้วย
อย่างก่อน ขวานเราเยอะใช่ไหมล่ะขวานเราเยอะดิ
เจ็ดขวานอ่ะมันอัพไปอัพมาใหม่อ่ะ ปรับมาใหม่ เดินปั่นตรงไหนเครื่องเหลืองเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มาในบูนก่อนฮิวเว้ย เดี๋ยวเรียบร้อยนะ
อยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่าง
อยู่ไหนวะ
ให้มันเอากูแขวนข้างล่างไง
วิ่งมาวิ่งมา เดี๋ยวกูต้องเทรดละตอนเนี้ย
โหเต็มเลยเยอะแยะ
กูจะมีดิ้นแล้วก็มีเทรดเลือดอ่ะ ใครใกล้ตายก็เดี๋ยวช่วย อยู่ไหนวะบนปะ
บน
บนบนบน
เดี๋ยวกูดึง
ฟังเครื่อง มันดึงเลยไง
ฮิวเลยฮิวเลยแต่แล้วอะ
เอาทำไม
มาสองก็ฮิวเลยไว
ไปมา
กลับไปนะ
เต็มถังเลยแบบเนี้ย
มาแล้วไง
มา
ชิปเป็นขึ้นเลย
ไม่เอานะระวังไล่ซ้ำไปเซนนะ
เออมันจะซ้ำมันจะซ้ำไอ้ชายลุกก่อนชายลุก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 
เดี๋ยวกูรอเทรดแล้วกัน ไปปั่นได้เลยนะ
ไม่เห็น ไม่รู้นะครับไม่เห็นไปละปั่นต่อ
เดี๋ยวกูรอช่วยเซตเดี๋ยวรอเทรดให้
มันจะ yes กูเว้ย
ถ้าเจ็บนะ
ไอ้มันไม่ yes กูอะมันไปไหนไม่รู้
เฮ้ยมันเจอเจิน
เอ้าชิบหาย
สวยโอ้แล้วเดี๋ยวไม่ได้พับเลยไง
ไม่พับไม่พับกูจะตายเอา ถ้ากูพับกูตาย
ไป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 
บนขึ้นบน
เดี๋ยวกูบล็อกให้
เชี่ยเลย
ขอโทษนะ
ไปไป
อะไร
เอาพี่เซนต่อเอา
เฮ้ยมันเอากูเว้ย
เดี๋ยวกูให้มันเอากูมีอันนี้กูมีดิ้น มันไล่พี่เซนต่อ ไปไปไปเดี๋ยวกูคานเข้าบูธ
ฮิวฮิวหน่อย ฮิวฮิวหน่อย
มาเตอร์เอามาไหน
เออสวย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 ละสวยละ ตอนแรกกูกะจะเทรดให้เจอก่อนแล้วค่อยล้มแต่แบบมันไม่ทันละ
เอ้ยมา
ลงมาแน่
เดี๋ยวกูเตะหน้ามันเลย
ก็ยัง
กูเตะหน้ามันเลย ลงไปละลงไปละ
โอเคโอเค
เอากูเอากูเอากูกูเล่นน่ะ
ไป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 
เหลือเครื่องหนึ่งอ่ะ
ขอเล่นหน่อยดี
เจอเมื่อกี้ปัดเครื่องไหนนะโอเค
เอาซื้อด้วยจิต
ละวนตึงไหม ไม่เอานะไปแล้วนะ ทิ้งไปแล้วนะ
โอ้โหเอากู
สมาร์เตอร์เอามาไหน
ว้าว
เลยเอากูเลยเอากูเลย
สมาร์เตอร์เอามาไหน
นาไอ้ทัดให้นาไอ้ทัดโลกอะ
กูไปบล็อกเดินก่อน
สมาร์เตอร์เอามาไหน
เดินอยู่ไหน
อยู่ปูนข้างบน
กำลังวิ่งไป
มันมีเครื่องหนึ่งเครื่องอยู่เครื่องบน
โอ้
ใช่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
ไอ้สวยสวยโอ้โหไม่ทัน ไอ้สวย วิ่งโอ้โหไม่ได้ว่ะ
อะไรอะไรอะ
เนี่ยจะเสร็จแล้ว
นายรันช่วยนายรันช่วยแล้วนะ
เดี๋ยวยื้อให้กูยื้อให้
มาเตอร์มาในแป๊บนึง
เอาให้เสร็จเออสวยเจอ
สวยสวย
เอ้ยเสร็จ
ได้ดี
สวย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 
แล้วเสร็จแล้ว
มาเตอร์เอามาใน
เปิดประตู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 
ลงไป เอ้ยประตูข้างหลังพี่ชายไปไหน
เอาอยู่นี่ไงก็ประตูอยู่นี่
กูเลยบอกเจออยู่เจออยู่ไหนแล้ว
เอาพี่ชายเปิดแล้วโอเค
เออไปไหนแล้ววะ
โอ้โห
เดี๋ยวละ
วันผ่านหน้ากูไปเลย
เอ้ยพี่ชาย
กูตายจังหวะนี้กูตายตายแน่นอน
เฮ้ยมาเลยมาเลย
พี่เซไปโอ้ไม่ทันละ
มาเลย
แตะไว้แตะไว้ละ
อยู่เลย ไม่จริง
เอ้ยอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิด
ไม่เปิดไม่เปิดสมาร์เตอร์เอามาใน
สุมาเตอร์เอามา
ไป
ไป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 เสร็จแล้ว
แตกเลย เชิญตาย
แตกหมดนะ
อ้าว
เฮ้ยไปไหน
เจนตายนี่หว่าลืม
ไปไหน
โอ้เจนสมาร์เตอร์เอามาในแล้วอ่ะไปแล้ว
ไปไหน เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้กูแบบไล่แบบยื้อสุดๆอะแต่แบบโอ้มันเอาสุดอะ
เจนแม่งเป็นโกโจแล้ว สมาร์เตอร์เอามาในแล้วอ่ะ
มันเอาสุดไงแค่นั้นแหละ ไอตัวนี้ มันใส่มิเตอร์เมอร์เมอร์มาจริงๆใส่9
ขออนุญาต ใส่เปิดก่อน
วิมาดีเลยพี่เซฟ
ร้อนอ่ะ
มิเตอร์เมอร์เมอร์ไอออนไมเดน
How's it supposed to feel?